นี่นะครับ สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ วันนี้ผมมาให้รับชมดูในส่วนของกล่องลิงก์นะครับ วันนี้ก็คือผมมาอัดนอกสถานที่ไม่ได้อัดอยู่ที่ บ้านนะครับ มาอัดที่ออฟฟิศ ออฟฟิศกับบ้านผมเนี่ยห่างอยู่ไกลพอสมควรนะครับ ผมตั้งชุดลิงก์ไว้ที่บ้านนะครับ โดยมีเครื่อง Gen 2 1 เครื่อง กล่องลิงก์ชุดเล็ก 1 กล่อง แล้วก็วิทยุ แดงเครื่องแดงย่านความถี่แดง 1 เครื่องนะครับ ตั้งช่อง 55 ไว้ใส่โทนเรียบร้อยเพื่อไม่ให้ไปกวนเพื่อนสมาชิกคนอื่นนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้ผมมาที่ออฟฟิศผมพกวิทยุมา 1 ตัวนะครับ 1 ตัวเท่านั้นนะ 1 ตัวนะครับคือตัวนี้ นะครับแล้วนี้ผมกำลังเปิดฟังเพื่อนๆที่คุยอยู่ในห้องเพื่อนกันทุกที่อยู่นะครับ ได้ยินเสียงไหมห้องเพื่อนกันทุกที่นะครับนะเพื่อนกันทุกที่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วผมจะคุยกับเขานะครับว่าเสียงผม ส่งจากวิทยุที่ผมอยู่ที่ออฟฟิศผมนะครับ ส่งไปที่บ้านผมเข้า Zello ผ่านกล่องลิงก์เข้า Zello เนี่ยมันสามารถติดต่อกับเพื่อนได้ไหมโดยสัญญาณความถี่ของวิทยุเนี่ย ระยะทางของ handy เนี่ย5กิโลนะครับโอเคแต่ระยะทางที่ผมจากออฟฟิศไปบ้านเนี่ยยังไงไม่ถึง5กิโลอยู่แล้วประมาณสักตีสักโลหนึ่งนะครับว่าจะส่งได้ไหมถ้าคนที่อยู่ในเขตทำขายในเขตพื้นที่5กิโลเนี่ยเขาสามารถติดต่อกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผม กลับกล้องก่อนนะครับเราจะให้ดูแล้วผมจะคุยกับทางเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่กลับดีกว่านะผมคุยเลยดีกว่าจะได้รู้เลยจะได้เห็นเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าเพื่อนๆสมาชิก ห้องเพื่อนกันทุกที่ ผม FE 04แจ้งเปิดสถานีว4ว35ที่เขตลาดกระบังจังหวัดกรุงเทพมหานคร รับสัญญาณผมได้16ได้ครับทุกท่านครับ โดยผ่านกล่องลิงก์เครื่อง Handy นะครับ ICOM IC 092ผ่านกล่องลิงก์ไซส์เล็กโดยผ่านเครื่อง Gen 2 ครับ ส่งออกจาก Spender TC 751H ครับ ดูซิว่าเขาจะตอบมาไหม มีเสียงไหมนะครับ
ระยองเสียงชัดเลยครับ 16.5 เลยครับผม
65นะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สมศรีด้วยครับ
แป๊บนึงนะครับ รอสัญญาณว่างก่อนนะครับ
ครับ04ครับเสียงชัดเจนโอ้โหลิงก์สัญญาณ ผ่านระบบเสียงชัดเจน
ครับสวัสดีครับพี่ครับ ผมลิงก์จากที่บ้านครับผมตั้งชุดลิงก์ไว้ที่บ้านนะครับชุดหนึ่งครับโดยเครื่อง Gen 2 มีกล่องไซส์เล็กกล่องหนึ่งแล้วก็วิทยุ ICOM IC 9245 ครับส่วนตัวผมนะครับอยู่ห่างจากบ้านประมาณ1กิโลนะครับมาทำงานที่ออฟฟิศครับใช้เครื่อง Spender TC 751H ครับในการส่งเสาสั้นๆครับเสาที่บ้านเป็นเสาสลิมจิมขึ้นไว้บนหลังคาบ้านครับโดยเครื่อง Handy ครับ
ครับเยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดเลย ยังไงฝากนิดนึงฮะฝากให้ที่ repeater อีกนิดนึงฮะเห็น04ไปทำไปเสร็จไปครึ่งแล้วเหลืออีกหน่อยหนึ่งถ้าเสร็จแล้วแจ้งเลยนะครับ
นี่นะครับผมใช้กับเครื่อง Handy นะครับ Handy นะระยะทางจากออฟฟิศผมนะไปถึงบ้านผมที่อยู่ที่ผมตั้งลิงก์นะประมาณตีสักประมาณ1กิโลครับถ้าผมไปไกลกว่านี้ถ้าเสาท่านแต่ละท่านขึ้นไว้บนหลังคา ถ้าเสาขึ้นไว้บนหลังคาบ้านท่านใช้ Handy พกพาเป็นเครื่องเล็กนะครับแต่เน้นนะครับเน้นนะครับวิทยุทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกสีนะครับต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับต้องไปขออนุญาตนะครับขออนุญาตในการใช้งานจากกสทช.นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับไปขออนุญาตในการใช้งานจากกสทช.นะครับให้มีได้ใบอนุญาตกลับมานะครับและท่านจะได้พกพาสะดวกในการไปเดินทางไปที่ไหนแต่ละที่นะครับนะโอเคนะครับนี่ครับผมอยู่ที่ออฟฟิศนะใช้เครื่องตัวนี้นะครับ5วัตต์นะครับในการส่งนะถือว่าลิงก์ชุดที่ผมทำโอเคนะเป็นกล่องไซส์เล็กนะครับลิงก์กับวิทยุ Gen 2 นะครับ Gen 2 ก็คือ True Push to Talk Gen 2 นะครับตั้งค่าไว้และลิงก์กับกล่องแล้วก็ผ่านเครื่องแดง ICOM IC 9245 นะครับผมส่งจากเครื่องนี้ผมจะคุยกับเพื่อนสมาชิกต่อนะครับ ครับเดี๋ยวผมลองดูครับเรื่อง repeater ครับว่าจะได้ไหมนะครับตอนนี้ผมทดสอบแล้วก็บันทึกวิดีโอให้ สมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่รับทราบนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมสามารถได้จริงเปล่าระยะห่างจากพื้นที่บ้านเนี่ยประมาณ1กิโลเนี่ยโดยที่ผมขึ้นเสาไว้ที่บ้าน1ต้นแล้วผมใช้ Handy พกพาโดยเสาสั้นๆเนี่ยมันสามารถรับส่งได้ไหมโดยผ่านกล่องลิงก์นะครับแล้วก็ส่งข้อความจาก Handy เข้า Handy และผ่านกล่องลิงก์เข้าระบบ Zello ครับมีการตอบกลับมาประมาณไหนครับผมขอบคุณครับ นะครับนะ
ครับขอให้วอสีสำเร็จนะครับมีประโยชน์มากเลยครับ
นี่นะครับถือว่าโอเคนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะผมทำเองอ่ะผมทำผลิตเองผมไม่ค่อยได้มีเซตไว้ที่บ้านครับเพราะถึงเวลาทำผลิตไว้ก็จะมีลูกค้ามานะผมก็เลยนานๆได้ทำที่เซตลองดูเซตระบบให้ดูครับว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเราออกไกลจากพื้นที่บ้านเราที่เราตั้งลิงก์ไว้นะครับมันไกลมากแต่บ้านเรามีเสาสูงนะแต่ถ้าบ้านท่านไม่มีเสาสูงบ้านท่านมีเสาเตี้ยก็ได้เป็นเสาตัวติดเครื่องก็ได้แต่ระยะทางก็ต้องสามารถจะรับส่งกันได้นะวิทยุสื่อสาร2เครื่องสามารถจะรับส่งกันได้นะครับส่วนผมขึ้นเสาสูงไว้เลยหลังคาบ้านไม่นิดนึงสลิมจิมนะครับต้นเล็กนะครับก็สามารถส่งเข้าเครื่องนี้ได้นะครับแล้วผมอยู่ที่ออฟฟิศผมคุยได้สบายครับเพื่อนคุยจากกล่องลิงก์มาก็โอเคเลยนะครับนะครับขอบพระคุณครับก็เพื่อนๆสมาชิกก็บ4งานราบรื่นนะครับพอดีทดสอบระบบ ถ้าสัญญาณโอเคชัดเจนก็เสียงเพื่อนๆก็จะอยู่ใน YouTube ช่องเที่ยวก่อนแก่ของผมนะครับผม FE 04 61 73ครับนะครับนานๆจะได้ทดสอบกล่องของตัวเองสักทีขายให้คนอื่นเยอะแล้วไม่เคยมีติดบ้านสักทีนะครับมีแต่ถึงเวลาทำเสร็จก็ว่าจะใช้ก็มีคนเอาไปอีกแล้วมีคนเอาไปอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เลิกดีก็ ขอเก็บไปใช้ส่วนตัวสักหนึ่งกล่องครับกล่องไซส์เล็กนะครับ ขอบคุณครับ61 73ครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่94สวัสดีครับพี่เนเจอร์01สวัสดีครับพี่52สวัสดีท่านประธานรองประธานคณะกรรมการทุกท่าน สมาชิกครับ
61ครับ
โอเคนะครับถือว่าโอเคนะครับนะก็
ครับพี่04ครับผมภารกิจราบรื่นราบเรียบครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เวลาขึ้น2 stack แล้วครับ อันนี้เป็นผลงานของพี่04เหมือนเดิมครับ ปริเนีย2 stack ครับผม พี่107ครับ
นี่นะครับผมถามว่าเอ๊ะท่านคุยลิงก์นะครับท่าน AB 107นะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ของเสร็จแล้วครับพี่ เนเจอร์ผมกลับมาแล้ววิ่งงานต่ออย่าไปส่งอีกที่หนึ่งจากบางที่แล้วก็ยาวชลบุรีเลยพี่นี่คุยกันได้ยาวๆเลยครับ
นี่ครับพี่ FE 107นะครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ขับรถขนส่งใช้ระบบโซโล่อยู่ จริงๆถ้าวิทยุสื่อสารเนี่ยส่งไม่ถึงแน่นอนนะครับผมใช้วิทยุสื่อสารนะครับส่งเข้าวิทยุสื่อสารผ่านกล่องผ่านระบบตัวลิงก์นะครับนะก็สามารถคุยได้เครื่องนี้เครื่องเดียว
พี่อะไรนะรหัส
คุยได้ทุกที่
ที่เขาส่งหอครับรหัสเลข
ก็คุยได้ทั่วโลกนะครับขอให้ลิงก์ท่านมีสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต
ได้พี่ว่าหอถึงไหนแล้วกำลังวิ่งถึงไหน
นะครับถึงอินเทอร์เน็ตนะครับนะถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็สามารถคุยได้
ได้เลยคราวนี้เราไม่ต้องไปรอแล้วพี่ จะรู้เลยว่า
นะครับนะสัญญาณใช้ได้นะครับนะก็ขอให้เซโร่มันคุยได้นะครับนะแล้วก็ลิงก์กับวิทยุนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆเนี่ยเป็นการจบการสาธิตนะครับว่าใช้งานได้จริงนะครับ
ไม่เป็นไรครับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
นะโอเคนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
หล่นแล้วเปล่าๆ